สวัสดีค่ะ พยาบาลวีวีนะคะ พยาบาลประจำศูนย์ความงามสุขภาพและชะลอวัยหมอหญิงคลินิกค่ะ วันนี้วีวีมีเคล็ดไม่ลับมาแนะนำทุกคนนะคะ เกี่ยวกับการป้องกันโรคไวรัสโควิด-19 นะคะ ว่าเขากลัวอะไรบ้างค่ะ ข้อที่1นะคะ กลัวแสงแดดค่ะ กลัว UV นั่นเองค่ะ เพราะว่า UV มีส่วนในการกระตุ้นการสร้างวิตามินดีนะคะ 2 กลัวอุณหภูมิที่สูงนะคะ 56 องศาเซลเซียสขึ้นไป ก็คือการกินร้อนช้อนกลางนั่นเองค่ะ 3 กลัวอากาศที่ถ่ายเท ฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงชุมชนที่แออัดนะคะ แต่ว่าถ้าจำเป็นเราต้องใส่ผ้าปิดจมูกไปด้วยนะคะ 4 นะคะ กลัวน้ำยาฆ่าเชื้อค่ะ กลัวคลอรีนนั่นเอง 5 กลัวแอลกอฮอล์นะคะ กลัวแอลกอฮอล์ 75% ขึ้นไปค่ะ 6 กลัวการล้างมือบ่อยๆนะคะ 7 กลัวการสร้างภูมิคุ้มกันโรคค่ะ ฉะนั้นเราต้องออกกำลังกายแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ สำหรับวันนี้วีวีมีวิธีการล้างมือ 7 ขั้นตอนมาสาธิตให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ 1 นะคะ ก็คือกดน้ำสบู่นะคะ ประมาณ 1-2 ปั๊มนะคะ ท่าที่ 1 ถูฝ่ามือนะคะ สองข้าง ท่าที่2นะคะ ใช้ฝ่ามือถูหลังมือแล้วก็ซอกนิ้วนะคะ ท่าที่3 ใช้ฝ่ามือถูฝ่ามือแล้วก็ซอกนิ้ว ท่าที่4นะคะ ใช้หลังมือถูฝ่ามือแบบนี้ค่ะ ใช้หลังนิ้วนะคะ ท่าที่6นะคะ ใช้ฝ่ามือถูนิ้วหัวแม่มือ ท่าที่7นะคะ ใช้ปลายนิ้วมือถูขวางฝ่ามือค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ถูข้อมือค่ะ เราจะใช้เวลาในการล้างมือนะคะ ประมาณ 30 วินาทีนะคะ เสร็จแล้วล้างน้ำให้สะอาดนะคะโอเคค่ะ สะอาดแล้วก็เช็ดมือให้แห้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ การดูแลตัวเองเบื้องต้น เกี่ยวกับการป้องกันไวรัส COVID-19 นะคะ ส่วนวันนี้วีวีต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เราจะผ่าน COVID-19 ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ